สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีรถยุโรปครับผม หรูหราหมาเห่าแน่นอนนะครับ ยี่ห้อนี้ครับผม ใช้น้อยราคาสบายกระเป๋าครับบำรุงรักษาดีรถสวยน็อตไม่ขยับครับ เบนซ์ครับ A 170 รหัส W169 ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Avantgarde Hatchback ครับ ปี 2006 ราคาเบาๆฮะราคาเอื้อมถึงนะครับ 298,000 บาทนะครับ ตัวนี้จัด ธนาคารกรุงศรีได้ 247,000 บาทนะครับ สวยครับคันนี้สวย ยี่ห้อเบนซ์นี้ไม่ต้องพูดถึงการันตีความมั่นคง ครับผม หรูหราหมาเห่าแน่นอนนะครับ สีขาว ครับเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้ นะฮะเบาะหนัง สีดำพร้อมใช้งานนะครับ สวยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีไฟตัดหมอกครับ วิทยุ AM FM CD ได้หมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะหน้านั่งนั่งสบายครับผม ภายในหรูหราครับหน้าหรูหราสะอาดพร้อมใช้งานนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาครับ ตัวนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมายางปี 2020 ครับผม นะครับผ่อนเบาๆฮะผ่อนเบาๆ 7,000 บาทต่อเดือนนะครับ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่ดอนเมืองนะฮะ คันนี้สวยครับ คันนี้สวยเหมาะสำหรับไปตลาดมินิมินิครอบครัวนั่งได้ 4-5 คน นะฮะไปเที่ยวนะครับ เดินทางโน่นนี่นั่นนะครับ ใช้งานได้นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หรูหราหรูหรานะครับ ท่านใดที่มองหาเบนซ์อยู่นะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะราคาจับต้องได้ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิด นะฮะ ยี่ห้อนี้การันตีได้เลยครับผมสวยๆครับรถสวยๆสนใจทักมาได้ครับ สนใจทักมาได้นะครับ เอกสารในเล่ม เอกสารเล่มพร้อมโอน 100% นะครับ สวยสวยสวยครับผม สนใจทักแอดทักไลน์มาครับผม ครับ สวัสดีครับ รอดูคันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ